เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน ขึ้นคนเดียวได้นะ
ครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ เริ่มนำอาหารให้ช้างแล้วนะฮะ นะฮะ วันนี้ช้างกินจุจริงๆฮะเกือบจะหมดโต๊ะจีนแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศ งานเลี้ยงช้างโต๊ะจีนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเชือกนะฮะ ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ ปีหกสี่นะครับ
ช้างมานี่ ช้างมานี่
ก็มีการถ่ายรูปจับรูปคำได้นะฮะโดย เป็นช้างที่เชื่องนะฮะ
คนที่ดังสั่งตั้งหลายคน
ครับนี่คือความหลงเหลือนะฮะที่ช้างก็กินกันนะฮะ อย่างอิ่มหนำสำราญที่เหลือไปก็ชาวบ้านก็นำกลับบ้านไปด้วยนะครับ เป็นของฝากจากโต๊ะจีนช้างนะฮะ บางท่านก็นำ ใส่ถุงไปทานที่บ้านนะ พวกกล้วยพวก แตงโม นี่ก็คือบรรยากาศนะฮะในงานเลี้ยงช้างนะ จังหวัดสุรินทร์ของเราเนาะ ครับหลายท่านก็นำกลับบ้านนะครับเป็นของขวัญปีใหม่จากช้างนะครับ นะฮะ ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยฮะ Elephant นะครับวันนี้ตัวใหญ่มากนะฮะนี่คือช้างไทย คือบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวแห่แหนมาชมกันนะฮะด้วยมาตรการป้องกัน โควิด สิบเก้า อย่างหนาแน่นนะครับ ทุกคนเข้ามาต้องมีการจุดคัดกรองอย่างดีฮะ บรรยากาศมีทุกรูปแบบฮะตรงนี้มีทั้งพ่อพ่อค้าฮะดูฮะ มีการ ขายของละเล่นให้แก่น้องๆเด็กๆนะฮะ สวยงามจริงๆนะฮะ นักท่องเที่ยวฮะ ต่างนำผลไม้รากไม้ในโต๊ะจีนนะฮะ มามอบให้ช้าง ครั้งหนึ่งในชีวิตนี่นะครับ โดยบรรยากาศ ยืนจุดนี้ฮะมี ละอองจากของเล่นเด็กๆนะฮะรอย ฟุ้งนะฮะทำให้บรรยากาศคึกครื้นนะฮะวันนี้ก็มีชาวต่างชาตินะฮะ ก็ มาเที่ยวชมด้วยมาตรการคัดกรองอย่างดีฮะ จากทางจังหวัดสุรินทร์ของเรา ก็มีชาวต่างชาติที่ชื่นชอบนะฮะในช้างไทย ก็มอบเงินให้ฮะเป็น ของขวัญสำหรับช้าง อืม ต่างชาติที่ชื่นชอบนะฮะ ชื่นชื่นชอบในเมืองไทยและชื่นชอบในแฟนคนไทยนะฮะ ก็ มาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก
Oh, sorry.
อืม
Nice fair.
Oh, very good, yeah.
Very good.
Very good เมืองไทยอย่างนี้เลย
Oh,
แฟนไทยแฟนไทย
the best, yeah, from England, England, yeah.
แฟนไทย very good เหมือนกัน
Very good.
โอ้โห
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ ครับนี่ก็คือชาวต่างชาตินะ
ช่องไหนคะ
ครับตัวนี้อะไรลงลงช่อง YouTube อยู่นะ
ช่อง YouTube ช่องอะไร
ทิดช้างตะเวนข่าว ครับ ก็คือบรรยากาศสดๆนะฮะวันนี้ ก็ได้แฟนคลับอีกแล้วหนึ่งท่านนะฮะ ครับก็ข้างบนก็มีนักท่องเที่ยวฮะ เพราะว่าทุกจุดที่จะมี จุดให้นักท่องเที่ยวขึ้นบนหลังช้างนะฮะ มีทุกจุดนะฮะ ครับหลายท่านก็อยากจะขึ้นเนี่ยนะฮะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะฮะวันนี้ก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นชมบนหลังช้างนะนะฮะเพราะว่ามันจะมีจุดให้ขึ้นนะครับ มีการชักภาพมีการถ่ายภาพร่วมนะครับ นะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศเห็นเห็นบรรยากาศสดๆสำหรับวันนี้ฮะ ในเขตอำเภอเมืองในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเรานะฮะในงานมหัศจรรย์ ช้างสุรินทร์นะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ ครับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้มีการแสดงของช้างนะนะฮะภาคกลางวันนะฮะอย่าลืมนะฮะ ครับนี่ก็คือโอ้โห โอ้โห เห็นเห็นนะฮะนี่ ฮะของอร่อยอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องเคี้ยวฮะกรึบกลืนเลยนะครับ ตัวโตจริงๆนะฮะตัวโตจริงครับ ช่วงนี้วันอิ่มของเขาแล้วนะฮะวันนี้นี่ ครับตอนนี้ก็ เริ่มจะหมดโต๊ะแล้วนะครับตอนนี้ฮะเพราะว่าช้างจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเชือกนะฮะ นะฮะที่เดินมาทานเดินมากินกันนะฮะอย่างอิ่มหนำสำราญฮะ นะฮะ นะฮะ วันนี้เป็นวันดีเดย์ของช้างเลยนะครับวันนี้ นะฮะช้างไทยของเราช้างจังหวัดสุรินทร์ของเราฮะ โดยนักท่องเที่ยวก็ป้อนกัน นะฮะ ครับนี่คือโอ้โหบรรยากาศสดๆนะบรรยากาศได้เห็นครับ ท่านก็อยากให้ช้างได้กินแตงโมฮะ หล่นลงไปพื้นก็ยังหยิบลงมาฮะก็หยิบลงมา ครับนี่ก็คือบรรยากาศได้เห็นครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศ แบบชื่นมื่นเลยนะครับวันนี้ฮะ ของคุณช้างนะฮะ ครับครับวันนี้นักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาฮะทั้งชาวไทย ชาวต่างชาตินะฮะเข้ามาชมกันเป็นจำนวนมากฮะ ด้วยมาตรการโควิด สิบเก้า ฮะป้องกัน นี่คือบรรยากาศสดๆบรรยากาศได้เห็นฮะ ท่านก็กินแทนช้างนะฮะ <laughs> กินอ้อยแทนช้าง <laughs> ของฝากจากช้างนะครับวันนี้ รอรับรอรุ้นกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโต๊ะจีนช้างนะฮะ ฝากกดติดตามฮะกดไลค์กดแชร์ฮะในเพจทิดช้างตะเวนข่าวขอบพระคุณนะเพื่อนสมาชิกที่ติดตามชมผมทิดช้างตะเวนข่าว ขออนุญาตยุติการออกอากาศ งานกินเลี้ยงช้าง นะ ในงานมหัศจรรย์ช้างสุรินทร์ปีหกสี่ ขอบพระคุณนะครับในการติดตามชม นี่ฮะกินแทนช้างนะ <laughs> ของฝากจากช้าง มาต้องอย่างนี้ฮะ กินอิ่มแล้วน้องช้างก็ต้องขี้นะครับ นี่มูลช้างฮะ ครับในงานก็มีของขายเป็นจำนวนมากครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่ลูกค้าทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาตินะฮะ รอขึ้นบนหลังช้างนะฮะ ในการเดิน ชมในตัวเมือง จังหวัดสุรินทร์ของเราครับ ครับตอนนี้ก็มีชาวต่างชาตินะฮะ ครับที่นี้ก็มีสามล้อให้การบริการนะครับ นี่ บางช่วงครับบางตอนที่ช้างรอ นักท่องเที่ยวขึ้นนะครับบนหลังช้างเพื่อจะเดินรอบ ในชมในตัวเมืองครับ ขอบคุณนะฮะเพื่อนสมาชิกที่ตามชมในที่ช้างตะเวนข่าวในช่อง YouTube ขออนุญาตยุติการขอการฮะ